เขาสัมผัสบอลตัวนี้ถึงวิ่งได้นะครับ ไปครับไปได้ครับ ไปครับได้ครับไปได้พันกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ไปเรื่อยๆ
ได้ไหมน้อง
ครับตอนนี้ยังไม่ได้ครับเวลาไปเรื่อยๆเล่น ไปอย่าให้ลาก 1 2
เอา
3
เขาไม่ได้
ครองบอล5วินะครับครองบอล5วิ ซ่อมก็ซ่อมไปนะครับทีนี้ก็เล่นไปเลย 1
ใจเย็นใจเย็น
2 3
ไม่เลยยิงบ่ได้
4 5
เอาให้ได้นะ ไม่ต้องยิงได้ยิงได้อย่างเดียว ใจเย็นใจเย็น
ไปตามไป 1 2
ได้ไหมได้ไหม
3 4
มันต้องถอยอีกเราต้องอยู่เส้น
ครับวางเล่นครับเล่น
เดี๋ยวใจเย็น
ครองบอลปุ๊บกรรมการก็จะเริ่มนับนะครับ5วิ
น้อยใจเย็นน้อง
มันฟรีมันฟรีมันฟรียาก
เกิดอะไรขึ้น ใจเย็นนะน้อง การเที่ยวเลย
เอาตอนนี้ตัวสำรองพันแก้วครับ1
การแก้ว
2
เฮ้ยคันลูกกันไม่เข้า
3 4 5ปล่อยครับฟาวครับฟาววางเร็วเอาวาง
เปล่าใคร เปล่าใคร
ฟาวหนึ่งฟาวหนึ่งนะครับฟาวหนึ่ง
นี่ใครนี่ใคร
มองมีฟาวน้องไม่ได้เตือน
เขาได้
เตือนหนึ่งฟาวหนึ่งเตือนหนึ่ง เป็นแบบเมื่อไหร่ตอนที่นั่นเขา ลงมา
ดีนะเกม
ตอนนี้ตัวสำรองพันแก้วครับตอนนี้ เหลือ1 นาทีนะครับ
เอาแต้มแล้วเอาแต้ม
เอาแล้วทำไม่ได้แต้มมันจะ
ปันปันปัน
1
อะไรเนี่ยงอน นี่นี่นี่
1 2
ยิง
3
ยิง
4 สองแต้มเอาลงมา เอาเราสองแต้มมา เล่นคนเดียวยังยิงไม่ได้อยู่ลึกเหรอเว้ย
มัน
เหลือเวลาอยู่20 30วิ
เฮ้ย
ตามไปตามไป
เฮ้ยมันชาแปลกๆว่ะขาซ้าย
เอาแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหม
แม่เอ้ยมอเตอร์ตายแล้วดิ
เอาดีใจบอก
เออ
เหลืออีก20วิ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว แม็กกี้ลงไป
20วิ
ไปพี่แม็กกี้พี่แม็กกี้
20วิ20 วิ
ไม่จะตาย
ไม่เป็นไรเอาไปซ่อมเลยเวลาก็ไปเรื่อยๆอยู่
แม็กกี้เล่นไป
พักนะครับพัก2 นาทีนะครับ ปิดเลยปิดเลยพัก2 นาที